เฮ้ยแน่ใจนะว่าไปถูกทางอ่ะ จะมีสมบัติในที่น่าขนลุกแบบเนี้ยเหรอ
ตามแผนที่ขุมทรัพย์ของพี่บาวเวอร์ เราแค่เดินตามไปไม่มีปัญหาอะไรหรอก
นี่เดี๋ยว เมื่อกี้ได้ยิน เสียงอะไรไหม
อย่าปอดแหกหน้าเลิกคิดไปเองได้แล้ว เธอเป็นใครนะ เร็วเข้าทำอะไรสักอย่างสิ
หินอย่างมีกฎเกณฑ์โชคชะตาไม่แน่นอน ผีเสื้อตัวนี้จะนำทางให้แก่เจ้าเอง ไอ้หยามีแต่พวกไม่ได้เรื่องอ่ะ ฟาทุยเหรอไม่อยากเล่นด้วยเลยอ่ะข้าคงต้องได้พวกเจ้าออกไปเองสินะ ผีดีกลัวไหม ไปดีมาดีนะ ไว้เจอกันโลกหน้านะ แบล